สวัสดีครับ วันนี้มาดูเป็นเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทบนะ อันนี้เรียกพิมพ์ฐานสูงนะ มีฐานสูงฐานเตี้ยนะครับ นี่เป็นฐานสูงนะครับ หลวงพ่อทบนะ อ่าเขาออกปีศูนย์ห้านะครับนะแบบนี้นะหลังเป็นยันนะครับ หล่อโบราณนะ ข้างล่างก็องค์นี้จะเห็นช่ออยู่นะครับนะครับนะแล้วก็รอยตะไบนะอ่าดูพวกขี้เบ้านะครับ พวกนี้นะครับสำหรับปลาหล่อโบราณนะจำกระแสเนื้อนะครับเนี่ยนะครับอ่านี่นะครับ นี่มีแบบขี้เบ้าดำๆนะตามซอกเนี่ยนะครับนะแล้วก็จำกระแสเนื้อนะครับตรงนี้ชัดดีเนี่ยกระแสข้างในจะเหลืองๆนะเหลืองอมเขียวนิดๆนะครับนะนี่แล้วก็มีรอยประกบนะนี่คือตะไบเก็บงานนะครับอ่าขี้เบ้านะครับดำๆนะขี้เบ้านะครับนี่แล้วก็จะมีพวกหลุมเนี่ยนะครับ จะมีเม็ดกรวดฝังอยู่ข้างในนะพวกเนี้ยเม็ดดำๆเนี่ยนะครับมันก็คือขี้เบ้านะเหมือนเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ฝังอยู่นะครับอ่าแบบนี้ก็เล่นหาอยู่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะนะครับ แต่พระหลวงพ่อทบนี่ค่อนข้างจะแยกเยอะนะ ก็ต้องศึกษาเยอะๆนะครับนะนี่ก้นนะครับ นี่ตรงนี้เห็นเห็นรอยช่ออยู่นะ แล้วก็มีผิวไฟนะ ที่อยู่ตามซอกที่ไม่ได้โดนตะไบนะครับนะส่วนที่อยู่ลึกนะครับนะแบบนี้อ่าใครมีนะครับ ยินดีรับเช่านะ ก็ดูอ้วนๆนะล่ำๆไปก่อนนะครับจำกระแสเนื้อดูความคมนะเนี่ยความตึงความคมนะนะกระแสเนื้อนะครับนะเม็ดหลุมที่มีเม็ดฝังๆเนี่ยนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line ดี แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ แอท ไซน์ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ ขอบคุณครับ